หลังจากที่พระร่วงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองสุโขทัยแล้ว พระร่วงก็ส่งพระลือน้องชายไปเป็นเจ้าเมืองชเลียงศรีสัชนาลัยเมืองซึ่งตั้งอยู่บริเวณแก่งหลวงห่างจากสุโขทัยไปทางเหนือเกือบห้าสิบกิโลเมตร หลายวันหลายเดือนผ่านไปครับ พระร่วงก็ให้คิดถึงพระลือน้องชายเป็นกำลัง เอ๊ะไอ้ลือมันไปอยู่ศรีสัชอยู่ชเลียงมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ หวานแล้วครับพระร่วงก็เสด็จออกจากเมืองสุโขทัยไปเยี่ยมพระลือที่เมืองชเลียงศรีสัชนาลัย หลังจากที่ไปถึงเมืองชเลียงแล้วไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกับพระลือน้องชายจนกระทั่งหายคิดถึงแล้ว อยู่ๆพระร่วงก็นึกอะไรดีๆขึ้นมาได้แล้วก็เอ่ยปากบอกพระลือว่าเออไอ้ลือ ไหนๆกูมาถึงเมืองชเลียงศรีสัชนาลัยแล้ว เดี๋ยวมึงเตรียมเรือให้กูสักลำเนอะ กูจะพายเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำยมชมบ้านชมเมืองดูสารทุกข์สุขดิบของชาวเมืองชเลียงศรีสัชนาลัยดูสิว่าเขามีความสุขสนุกสนานดีประมาณไหนเมื่อเรือพร้อมพระร่วงก็ลงเรือที่จอดอยู่หน้าเมืองศรีสัชนาลัยบริเวณแก่งหลวงจากนั้นพระร่วงก็พายเรือตามน้ำตามกระแสแม่น้ำยมลงไปทางใต้ ชมเมืองศรีสัชนาลัยชมเมืองชเลียง ชมสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองจนกระทั่งอิ่มอกอิ่มใจจากก็สามโมงเช้าจนตะวันบ่ายคล้อยพระร่วงมารู้สึกตัวอีกทีนึงโอ้ย ตายหาแล้วมึงเอ้ย นี่เราพายเรือตามกระแสน้ำแม่น้ำยมหลงลงมาทางใต้ ห่างจากแก่งหลวงห่างจากจุดที่ลงเรือน่ะไกลเกือบห้ากิโลเมตรแล้ว ไอ้ขามาก็ยังสบายอยู่เพราะมันหลงเรือตามกระแสน้ำแต่ไอ้ขากลับนี่ละมึงเอ้ยมันต้องพายเรือทวนกระแสน้ำแล้วแม่น้ำยมตอนนี้น่ะมันเป็นแม่น้ำยมซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของแก่งหลวงกระแสน้ำมันแรงกระแสน้ำมันเชี่ยว ทีนี้การพายเรือทวนกระแสน้ำเชี่ยวเชี่ยวน่ะ มันไม่ใช่ธรรมดาต่อให้พระร่วงก็เถอะแล้วระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆห้ากิโลเมตรเข้าไปแล้ว ดังนั้นพระร่วงก็เลยหันลี้หันขวางเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะถุนแรงทำไงถึงจะเบาแรงได้เว้ย อยู่ๆพระร่วงก็นึกขึ้นได้แล้วพระองค์ก็เลยเอ่ยปากขึ้นว่า แม่น้ำแม่น้ำพาไปส่งบ้านหน่อยดู พาไปส่งบ้านบริเวณแก่งหลวงหน่อยดู พระร่วงพูดจบครับ ใครจะนึกอะ ว่าสิ่งที่พระร่วงพูดออกไปอะครับแม่น้ำยมรับรู้ เขาบอกว่าแม่น้ำยมครับ ที่ไหลตั้งแต่แก่งหลวงลงไปจนกระทั่งถึงจุดที่พระร่วงกำลังลอยลำอยู่แล้วกำลังลังเลอยู่อะค่อยๆดุ้งย้อนกลับมาทางเหนือบึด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  ย้อนกลับไปครับเกือบจะถึงจุดที่พระร่วงลงเรือใต้บริเวณแก่งหลวงเลยครับพอพระร่วงขึ้นฝั่งปุ๊บมองเห็นแก่งหลวงอยู่ตรงนั้นเองครับทั้งๆที่ท่านไปค่อนวัน ทั้งๆที่ท่านไปห้ากิโลกว่าภาพถ่ายท่าอากาศบริเวณเมืองชเลียงศรีสัชนาลัย แม่น้ำยมจะเป็นแบบนี้เลยครับผม ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเหตุที่แม่น้ำยม คด ดุ้งแบบในรูปน่ะก็เพราะว่าแม่น้ำยมน่ะพยายามจะพาพระร่วงไปส่งยังจุดที่ลงเรือใต้เมืองศรีสัชนาลัยใต้แก่งหลวงให้ใกล้ที่สุดนั่นเอง